ก่อนที่เราจะมาเรียนในสัปดาห์นี้นะครับ เรามาดูใบงานเรื่องประเภทของข้อมูลที่ให้ไปทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ ว่า แต่ละข้อตอบอะไรกันบ้าง ทบทวนนะครับ ประเภทของข้อมูลนะครับ โดนแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ประเภท มีข้อมูลอักขระ ข้อมูลอักขระหรือข้อมูลตัวอักษรคืออันเดียวกันนะครับ ข้อมูลตัวเลข ข้อมูลภาพ ข้อมูลเสียง และสุดท้ายข้อมูลอื่นๆ โดยข้อมูลอื่นๆ ถูกแบ่งออกเป็น สาม อย่างก็คือ ข้อมูลกลิ่น รสชาติ และอุณหภูมิ จากใบงานนะครับ เขาให้เรานะครับ พิจารณาภาพที่กำหนดให้ หลังจากนั้นนำหมายเลขประจำภาพไปเติมกับประเภทของข้อมูล ซึ่งเติมด้านล่างครับ เติมด้านล่างตรงนี้ มาดูภาพที่หนึ่งครับ มีรูปพระอาทิตย์และมีรูปเครื่องวัดอุณหภูมิ มันเป็นข้อมูลประเภทใดเอ่ย เมื่อรู้คำตอบแล้ว ก็เอาไปตอบด้านล่างใช่ไหมครับ และคราวนี้อุณหภูมิ มันไม่ได้อยู่ในข้อมูลอักขระ ไม่ได้อยู่ข้อมูลตัวเลข ไม่ได้อยู่ภาพ ไม่ได้อยู่เสียง แต่อยู่กับอื่นๆ เพราะฉะนั้นเราก็เอาหมายเลขหนึ่งไปเติมตรงข้อมูลอื่นๆ ภาพที่สอง ผู้หญิงกำลังร้องเพลง ร้องเพลงเป็นข้อมูลประเภทเสียงครับ แล้วก็เอาเลขสองมาเติมตรงเสียง โอ้โทษทีครับ เสียงนะครับ เสียง ภาพที่สาม เด็กกำลังดมดอกไม้ เป็นข้อมูลประเภทอื่นๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถูกจัดอยู่ในสี่ประเภทแรก และมันเป็นข้อมูลกลิ่น ถูกจัดอยู่ในประเภทข้อมูลอื่นๆ ไปรูปที่สี่ครับ จริงๆแล้วภาพนี้นะครับ อาจจะสับสนนิดนึง เพราะมันมีทั้งภาพทั้งตัวอักษรอะไรอยู่ แต่จริงๆเขาให้โฟกัสดูที่เลขบัตรประชาชนนะครับ เลขบัตรประชาชนเป็นตัวเลขที่ไม่สามารถคำนวณได้ แปลว่าเลขบัตรประชาชนเป็นข้อมูลอักขระครับ ข้อห้า เป็นราคาที่อยู่ในร้านค้า ราคาเป็นตัวเลขที่สามารถคำนวณได้ แปลว่าเป็นข้อมูลตัวเลขครับ ข้อหก เด็กกำลังเป่าเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งอยู่ เวลาเราเป่าเครื่องดนตรี มันจะมีเสียงออกมา แปลว่าเป็นข้อมูลประเภทเสียงครับ ข้อที่เจ็ด เป็นภาพวาด ภาพวาดเป็นข้อมูลรูปภาพครับ ข้อแปด เป็นตัวเลขศูนย์ถึงเก้า ตัวเลขศูนย์ถึงเก้า แปลว่าเป็นข้อมูลตัวเลขครับ ข้อที่เก้า เด็กกำลังดูการ์ตูนหรือว่าดูภาพยนตร์อยู่ ภาพยนตร์ การ์ตูน รูปภาพ วิดีโอ จัดว่าเป็นข้อมูลรูปภาพนะครับ และสุดท้ายข้อสิบครับ เป็นตัวอักษร A ถึง Z แปลว่าเป็นข้อมูลอักขระครับ อ้าว คราวนี้เราได้เฉลยแล้ว เราลองเอาไปตรวจที่เราทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดูนะครับว่าเราทำได้กี่ข้อ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะของข้อมูลที่ดีกันครับ ลักษณะของข้อมูลที่ดีนะครับ คือการประเมินข้อมูลที่ได้รับมาว่ามีลักษณะที่ดีหรือไม่ โดยสามารถพิจารณาได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ถูกต้องและเชื่อถือได้ ข้อมูลที่ดีจะต้องมาจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น ผู้เชี่ยวชาญ เว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐ สอง มีความสอดคล้องกัน การหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งข้อมูล ควรจะมีข้อมูลที่เป็นเรื่องเดียวกัน มีเนื้อหาที่สอดคล้องกัน และนำมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ครับ สาม ตรงตามความต้องการ ข้อมูลที่ดีจะต้องตรงตามความต้องการของผู้ใช้ และไม่ปะปนกับข้อมูลที่ไม่ต้องการ เพราะทำให้เสียเวลาในการค้นหา และเปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลครับ สี่ ทันสมัย ข้อมูลที่ดีควรจะเป็นข้อมูลที่ทันสมัย หรือเป็นข้อมูลปัจจุบัน เพราะบางข้อมูลเก่าเกินไป ก็จะไม่สามารถนำมาใช้ได้ครับ ถ้าเกิดนึกไม่ออกนะครับ ก็อย่างเช่นพวกโปรโมชั่นต่างๆ อาจจะเป็นโปรโมชั่นใน Grab Food ใน Food Panda ที่แบบเขาจะกำหนดวันมาว่าให้ใช้วันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ ห้า สมบูรณ์ครบถ้วน ข้อมูลที่ดี จะต้องมีรายละเอียดสมบูรณ์ ตามความต้องการของผู้ใช้ โดยต้องมีรายละเอียดครอบคลุมทุกด้าน รวมถึงข้อดีและข้อเสียของข้อมูลด้วยครับ สัปดาห์นี้นะครับ จะมีใบงานทั้งหมดสองใบงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบงานใบแรกก่อนนะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาข้อความที่กำหนดให้ต่อไปนี้ และทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่นำข้อมูลที่ดีมาใช้งาน และทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่นำข้อมูลที่ไม่ดีมาใช้งานนะครับ มา มาดูข้อแรกกัน มาริสาเห็นเพื่อนในห้องโพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ว่าพรุ่งนี้โรงเรียนหยุด จึงโพสต์ข้อความหรือข้อมูลนี้นะครับ ต่อให้เพื่อนๆในห้องเรียน ถามว่าเป็นข้อมูลที่ดีไหม คำตอบก็คือไม่นะครับ ไม่เพราะอะไร เพราะว่ามาริสาเนี่ยไปเห็นข้อความเนี่ยจากโพสต์ของเพื่อน ไม่ได้มาเห็นจากโพสต์ของโรงเรียนของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้คำตอบปุ๊บ ให้เราทำเครื่องหมายหน้าเลขข้อนั้นครับ ต่อไปใบงานที่สอง ใบงานที่สองนะครับ เขาให้นักเรียนนะครับ พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ แล้วบอกว่าเป็นลักษณะของข้อมูลที่ดีอย่างไร ลักษณะข้อมูลที่ดีเนี่ย ครูได้สอนไปแล้วในต้นคลิปว่ามันแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า อย่าง มีอะไรบ้าง อย่าลืมไปดูคลิปกันนะครับ มา มา มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันครับ ข้อมูลที่เขากำหนดมาให้คือ ข้อมูลจากผู้รู้โดยตรง ถามว่าจากข้อความที่เขาให้มาเนี่ย มันสอดคล้องกับลักษณะของข้อมูลที่ดีข้อไหนมากที่สุด เราก็เอามาตอบครับ อย่างข้อนี้มันจะสอดคล้องกับ ถูกต้อง และเชื่อถือได้มากที่สุดครับ เราแค่มาเขียนตอบลงไป อย่าลืมนะครับ เมื่อทำใบงานเสร็จแล้ว เขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อย ก่อนส่งที่ครูประจำชั้นนะครับ